เฮ็ดหยังอ่ะ สระผมหัวก็เปียกมันยอด โอ้ยปวดเอวแล้ว สวัสดีค่ะ พี่แตงกำลังจะเด็ดผักหวาน น้องสาวมาแต่พิษณุโลกได้มาเด็ดไปจะแกงใส่มือบุญแม่ใหญ่ อยู่วันที่สิบ น้ำเช้า แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่หน่อไม้ ใส่เฮ็ดนี่แหละจักหม้อหนึ่งพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากกินแกงผักหวานนั่นไม่แตงก็ได้ใส่บ้านโนนสีแดงนี่แหละ แกงหน่อไม้เดี๋ยวจะไปหาหลอกมาใส่อยู่มันสิมีบ่ดอก หาหลอกนัวมาใส่ให้มัน หลายอันหลายอย่างเติมกันนะมันอันนี้ออกน้ำอันนี้ออกน้ำมันนั่นออกมันก็จะได้นัวเติมกัน แต่ว่าที่นัวอีหลีก็คือผง <laughs> ผงชูรสกับปลาแดก เด็ดผักหวานเอามาให้ กับบักม่วงพี่น้องเบิ่งบักม่วงนี่ งามงาม งามใครดีเด้พุ่นน่ะ น้องสาวมาแต่พิษณุโลกเมียพญาที เป็นมันใหญ่ง่ายขึ้นมา อืม งามอีหลี ใส่เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญลอยวันยายสวยวันที่สิบ เอาดูเขาทาบพร้อม อืม เขากระเด็ดเขาก็หลงเอาแต่ยอดผักกิน เอามาแต่ใส่นี่ เด็ดเอาขวนมันออกมันแข็ง ผักหวานแดงพี่น้องเอ้ยสิงามกับบ่งามเพราะวาดใดวาดหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้มันอ่อนให้ได้ <laughs> แกงถืออ่อนอีเล่ให้ได้เด้อพุ่นน่ะ เพิ่นไปเก็บอยู่เทิงเขาเพิ่นว่า ห่อใส่กระดาษหนังสือพิมพ์มาเด็ดแล้วก็สิห่อใส่กระดาษใส่ตู้เย็นไว้ก่อน วันที่สิบจั่งสิเอาออกมาแกง ทางที่กำลังสิก่อสร้างคือกันสิเฮ็ดโดมน้อย สร้างก็ตัดเหล็กตัดหยัง ปวดหลัง แต่ว่าเช้านี้จักสิกินข้าวกับหยัง ถ้าได้มีแนวกินอยู่พี่น้องเอ้ยสวยแล้วจักหน่อยก็ไปฉีดยา